สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ Channel ของ Pee Smile Channel ครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับรายการ ฟุตบอลสนุก ๆ กับ Pee Smile วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่าน ไปรับชมเกมฟุตบอล AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มนัดที่หนึ่งครับ เป็นการพบกันของ ปักกิ่งกัวอัน จะเปิดบ้านต้อนรับ ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ก่อนที่จะไปรับชมกัน ฝากกดไลค์เพจ Pee Smile Channel แล้วก็ Channel ใน YouTube ครับ Pee Smile ฝากทุกท่าน กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ วันนี้ เจ้าบ้านอย่างปักกิ่งกัวอันครับจะมาในเสื้อสีเขียวครับ
Well, the professional game may still be in relative infancy in Asia, but its presence is something that is being increasingly felt on the international scene as well as in the major leagues in Europe.
ส่วนทางด้าน ผู้มาเยือนอย่างบุรีรัมย์นี่จะ มา ในเสื้อสีขาวครับ ทางด้านปักกิ่งครับนำทีมมา
Of course, supremacy in this region begins right here
โดย ออกัสโตครับ
in the opening games of the Asian Champions League.
ส่วนทาง ด้านบุรีรัมย์ วันนี้นำทีมมาโดยอันเดรสตูเนสครับ
Similar in format and in form to many similar competitions on other continents across the world.
วันนี้ ทาง
It is a venue this which simply adds to the spectacle of the game it stages.
ทางแผงหลัง
One of the
ที่เป็นเซนเตอร์สามคน
most impressive arenas in this part of the world.
ชิติพัฒน์วันนี้ได้นั่งเป็นตัวสำรองครับ และส่ง อภิวัฒน์โง่ลำหิน ลงแทนชิติพัฒน์ครับ
Exciting times indeed. All teams together on the starting line, Jim Beglin.
line up ของปักกิ่งกัวอันครับ
Yes, and we'll have a lot of different paths taken from this point, Peter, in, in this competition, but right now,
วันนี้ หน้าคู่เป็น หวัง
it's true to say that belief and optimism is, is rife amongst all the clubs.
ซิงหมิง กับ บัคคัมบูครับ ส่วน ตรงกลางก็มี เฟอร์นันโดอยู่ครับ
And ultimately, it may come down to who has the best mix of, of trusted seniority and,
ส่วน ทางด้านผู้มาเยือนอย่าง บุรีรัมย์ครับ วันนี้มาใน
and youthful endeavour.
ระบบสามห้า สองครับ
And I'm really looking forward to see
ตัวรุกเป็น
who's going to emerge strongest.
นัสเซอร์บาลสิทธิ์ครับ หน้าคู่เป็น ริคาโด เวโนกับสุภชัยใจเด็ดครับ เซนเตอร์สามคนครับ อภิวัฒน์ง่วลำหิน พันสายไหบุญ แล้วก็อันเดสตูเนสครับ เริ่มเกมครับ
So that's got the underway.
เจ้าบ้านจะได้เขี่ยบอลก่อน มาที่คิมมินแจ คิมมินแจ จ่ายต่อมาที่หยางชิงหยางกิ้ง
It's a fine run and he's happy to keep going.
ไล่บอลไปอยู่
He's put a stop to that.
แล้วจังหวะนี้ริคาโด บุเอโนแย่ให้บอลออกไปก่อนครับ บอลทุ่ม ทุ่มจังหวะนี้มา หู เอาโดนแย่งไป แต่ยังเก็บได้
Just brushed off the play.
อภิวัฒน์ มั่วลำหินเบียดอยู่ แล้วจังหวะนี้มา ได้ไหม
Try.
จะยิงได้ไหม ไม่ได้ครับ
Oh, that was no routine save.
ติดเซฟของศิวรักษ์เทศสูงเนิน
Oh, that's a sparkling save.
ครับ
Absolutely sparkling.
ดูกันอีกครั้งครับ
His reflexes were ultra sharp.
หาช่องได้สวยแล้วนะครับ นี่ครับหลบมาได้แล้ว เลือกซัดจังหวะนี้ก็ ยังติดเซฟพี่แชมป์ศิวรักษ์อยู่ครับ จะได้ลูกเตะมุม โดยเฟอร์นันโด เฟอร์นันโดเปิดจังหวะนี้มาตูเนสเคลียร์ทิ้งออกมา เอา
Looking to get going, he's gone for it!
ยังไงครับจังหวะนี้ ยิง ไม่ได้ครับยัง
On goes loose!
ป้องกันได้อยู่บุรีรัมย์แล้วนฤบดินทร์
Tries to get it forward quickly.
เปิดยาวจังหวะนี้มา
Good challenge, he just stood tall.
เอาเข้าทาง ปักกิ่งแล้วจินไต
Oh, it's a singing run.
ย่าง
He is a man on a mission.
โดนเบียดแล้วริคา โดบูเอโน
Well, the crowd clearly like what they just saw.
บูเอโน
Some real no-nonsense defending.
เปลี่ยนมาให้อภิวัตรง่วลำหิน มาที่สัสลัก สัสลักคืนมาให้อภิวัตร อภิวัตร
Drives it towards the front.
มาที่ริคาโดบูเอโนบังได้
Plays it out to the wing.
ต่อมาที่นัสเซอร์บาลาซิส บาลาซิส
And it's got through.
จ่ายจังหวะนี้มาทันไหม ยังได้ครับสัสลัก
Corner it is.
จ่ายจังหวะนี้ก็ติดผู้เล่นของปักกิ่งกัวอันครับ บุรีรัมย์จะได้ลูกตั้งเตะบ้าง เป็นลูกเตะมุมครับ
Played it short.
เอา จังหวะนี้ยังไงแล้ ว
Hoists it up he gets!
ไม่ได้ครับ
With his head, but couldn't steer it in.
เหมือนเล่น ไม่รู้กันครับ
Oh, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looked the harder thing to do.
เหมือนน่าจะเล่น สั้นแต่ว่า ผิดพลาดในเรื่องการส่งบอลครับแล้ว ปักกิ่ง จะบุกคืนบ้าง กลับมาที่เปียเชง
And it's played forward.
เปิดยาวมา
And they're not going to make any further progress here.
อยู่ ที่รัตนากร รัตนากรเปลี่ยนมาให้นฤบดินทร์ จ่ายยาว จังหวะนี้มา
Forward it goes.
ไม่ได้ครับ
Tries to get it forward quickly.
น้ำหนัก ไม่ดีครับ
Hoists it forward.
แล้วปักกิ่งปักกิ่ง
Finds himself eased off the ball.
เอาเล่นจังหวะ นี้ โดนแย่งไปได้ อยู่ที่ริคาโดบูเอโน บูเอโน จ่ายลงมาให้สัสลัก สัสลักวนอยู่ มาที่บูเอโนเฮ้ยบาลาซิส เอาจังหวะนี้ เลือกซัดไม่เข้าครับ
It's off target and by quite a way. Well, his reaction to that was off the chart, Peter.
ดูกันอีกครั้งครับ จังหวะของสัสลักเพประโคน
His anticipation is in fine working order.
จ่ายมา ให้นัสเซอร์บาลาซิส แล้วเปลี่ยนมาให้นฤบดินทร์เลือกซัด ก็ยังไม่ตรงกรอบครับได้แค่หวาดเสียวครับ ดูเป้า
And it's played forward.
ต่อมาที่ไต่ย่าง แล้วจ่ายจังหวะนี้มา อยู่ที่ออกัสโต ออกัส
Driving on, a real charge here.
โต เปิดจังหวะนี้มาอภิวัตเคลียร์ทิ้งออกมาได้
Delivered across. That in.
แล้วก็ หมดเวลาในครึ่ง
That'll be the final action of the first half.
แรกครับ สู้กันได้สนุกครับ
Well, both sides have shown promise and have toiled at times, but
สำหรับในครึ่ง เวลาแรก แต่ยังไม่มีประตูเกิดขึ้น
not a bad game by any means.
ครับ จบครึ่งแรกไปที่ศูนย์ต่อศูนย์ครับ
No goals at this stage, but certainly not devoid of action. It is one all here at half-time.
แล้วตอนนี้ เราจะ พักกันสักครู่ครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาชมครึ่งหลังกันต่อครับ มาชมครึ่งหลังกันต่อครับ จะเป็นทางด้าน บุรีรัมย์ครับ
Here we go again.
จะได้ บุกคืนบ้าง อยู่ที่พันษา
At least it's over the plus side to a scoreless half.
นฤบดินทร์
Defences are doing what they should, and it's going to take good imagination to break the counter
จังหวะ นี้ชี้มาให้บาราซิสสุภชัยจ่ายมา เอา บาราซิส
Gets on the end of it.
มาที่สัสลัก บาราซิส
He's had that put on a plate.
หาจังหวะยิงยังไม่ได้ครับ เจยองเก็บได้ กลับมาที่อภิวัตร ตูเนส พันษา ต่อมาที่นฤบดินทร์ จังหวะนี้มา อยู่ที่สุภชัย
Oh, that is lovely footwork.
สุภชัย นฤบดินทร์
He's come through and he's had a quick look inside.
รัตนากร สุภชัย บาราซิสยิง ไม่เข้าครับ เอาซ้ำ ยังได้อยู่
Looking for support.
ยังได้อยู่ บาลาซิส
He's in!
สุภชัย สุภชัยยิง เรียบร้อยครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ
It's in!
ออกนำแล้วครับ
First blood drawn.
จาก สุภชัยใจเด็ด
And that is about as cool as they come. He picked his spot expertly.
ได้ประตู
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about it, Peter.
ขึ้น นำปักกิ่งแล้วครับ จากการ ทำประตูของ
Just put your foot through and
สุภชัยใจเด็ด นาทีที่หกสิบสามครับ
it's a good example. No contact and the keeper very unconcerned.
ดูกันอีกครั้งครับ นี่ครับจังหวะของนาเซอร์ประสิทธิ์ ยังบังได้แล้วจ่ายมาให้สุภชัย สุภชัย ยิงไปที่ เสาแรกแบบนี้ครับ บอลหายวับไปกับตาเลยครับ บุรีรัมย์ขอเปลี่ยน
Oh, there is some movement on the pitch, and we are going to see a change.
ตัวผู้เล่นครับ ถอดบาราซิสกับบูเอโนออกแล้วใส่ เบร์นาโด กุเอสตากับสุภโชคสารชาติลงเล่นแทนครับ
Buriram United take the lead, one nil.
ต้องดู กันว่าเจ้าบ้าน จะแก้เกมยัง
Yeah, I had a feeling this was coming.
ไงครับจะทวงประตูคืนมาได้ ไหม
Still, there's a fair bit of time
แล้วตอนนี้อยู่ที่ดูเบล
if you're going to think about defending it now.
ดูเบลมาที่ ออกัสโต ออกัสโต วนกลับมา เอา เข้าทางบุรีรัมย์
Tries to get it forward quickly.
สุภโชค มาที่รัตนากร จ่ายจังหวะนี้มา
Now, Jim, what are you thinking? Yeah, the ride is still a bit bumpy, Peter, so they're testing the thinking of a second
สุภโชค แล้วมาที่กุเอสตาจังหวะนี้มา สุภชัย ไม่ได้ครับ
Oh, that's a terrific save from the keeper.
ยิงเบาไป ครับติดเซฟ
The keeper really dug out his defence then. A magnificent effort.
ดูกันอีกครั้งครับ นี่ครับจังหวะของแบร์นาโด กุเอสตาเปลี่ยนมาให้สุภชัยเลือกซัดแบบนี้ครับ ซูก็ยังเซฟไว้ได้ครับยังทำหน้าที่ได้ดีครับ
Beijing Guoan can make their change now with uh, a break in play.
บุรีรัมย์จะได้เตะมุมครับ โดยรัตนากรใหม่คามิ รัตนากรเปิดจังหวะนี้มาเทคตัวมง ไม่ได้ครับยังติดมือของซูเดียเลยครับ โยนยาวมา อภิวัตรมงได้นฤบดินทร์เก็บจังหวะนี้มาอยู่ที่รัตนากร สุภโชค สุภชัย ตูเนส อ้าวหลุดแล้ว
Has a hit!
เรียบร้อยครับสองต่อศูนย์ครับ
Gets it away!
โอ้โห
Two ahead!
มาในช่วงเวลาที่สำคัญด้วยครับ
Play! Game over surely!
สองต่อศูนย์ครับ
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
ปัญหา ใหญ่แล้วครับปักกิ่งกัวอัน
They really put it forward enough speed.
โดน ยิงใน
It was all very well done.
ครึ่งหลังสองลูกดูกันอีกครั้งครับจังหวะนี้ครับ แล้วตูเนส เล่นจังหวะนี้มาสุภชัยตามมายิงได้สำเร็จครับ พลิก ได้ประตูอีกหนึ่งลูกเป็นสองต่อศูนย์ครับ
So here comes a substitution.
บุรีรัมย์ เปลี่ยน ตัวอีก
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he?
หนึ่ง คนครับ
And it's it's good to see that the crowd appreciate his efforts because he has put in a real long shift.
ถอดรัตนากรใหม่คามิออกแล้ว ส่ง จักรพันธ์แก้วพรหม ลงเล่นแทน
So that's two now without reply. All the way back and they start again.
สู้ได้เลย เอาจังหวะนี้มา อยู่ที่จักรพันธ์เคลียร์ได้ นฤบดินทร์ นฤบดินทร์แทงมาให้สุภโชค สุภโชคสุภชัย สัสลักษ์ เอายังไงครับจังหวะนี้ยังได้
To hoof it away.
แล้วสุดท้ายยังไงยังได้อยู่
Buriram United get it back again.
จองใจยอง
Confirmation that there will be four minutes stoppage time.
เอาจ่ายจังหวะนี้ไม่ดีครับติด เอา เอา
He's played him out.
หลุดมาแล้วบาคัมบูบาคัม
Campbell,
บู
it could be in here.
บาคัมบู
In chance!
ไม่ได้ครับ
One on one!
โอ้โห
He's gone down, but the referee just tells him to get back up again.
นาทีสำคัญนาที ที่จะมีโอกาส ตีไข่แตกได้ครับ
And there goes the final whistle.
แล้วสุดท้ายก็
And the start to the
จบเกมครับ
campaign. They can look ahead with confidence and hope.
เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
Any reflections on what we've seen here?
บุกมา เก็บชัยชนะถึง
Listen, ideally,
ถิ่นปักกิ่งไปได้สองต่อศูนย์ครับ
start that puts more points on board,
จาก การ ทำประตูของสุภชัยใจเด็ดครับ
especially appropriate. Nothing too fancy was required, Just a, a good solid team display from this.
แต่ตอนนี้เรามาดูไฮไลท์กันครับเริ่มจากนาทีที่เก้าครับ หวังสีมิ่งครับยิงจังหวะนี้ครับ แต่ว่าศิวรักษ์ก็ยังเซฟไว้ได้ครับ แล้วถัดมาในนาทีที่สิบสองจังหวะของเยนนาลิส เยนนาลิสเลือกซัดแบบนี้ก็ ยังติดผู้เล่นของ บุรีรัมย์อยู่ครับ แล้วในนาทีที่สี่สิบสอง นาเซอร์บาราซิสจ่ายมาให้ นฤบดินทร์เลือกซัดแบบนี้ครับ ก็ยัง ไม่เข้ากรอบครับยังได้แค่ลุ้น แล้วมาในช่วงครึ่งหลังครับนาทีที่หกสิบสี่ สุภชัยใจเด็ดเลือกซัดแบบนี้ครับไปที่เสาแรกครับออกนำเป็นหนึ่งต่อศูนย์ครับ จากการแอสซิสต์ของ นัสเซอร์บาราซิสครับ และไม่พอเท่านั้นครับนาทีที่เจ็ดสิบสี่ บุรีรัมย์มีโอกาส ได้ประตูที่สองแต่ว่าก็ยังติดเซฟของ ซูเดียไฮครับ แล้วในนาทีที่แปดสิบสอง สุภชัยคนเดิมครับ ทำประตูที่สอง ให้กับปราสาทสายฟ้าครับ ทิ้งห่างปักกิ่งกัวอันไปอีกครับ ยิงจ่อๆเลยครับจากการ แอสซิสต์ของ อันเดรสตูเนสครับ แล้วก็จบเกมไปครับเป็นทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ เก็บชัยชนะ ในนัดนี้ไปได้ครับ และผู้เล่นที่โดดเด่นในเกมนี้ครับ เป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจาก ผู้เล่นหมายเลขเก้า สุภชัยใจเด็ด นักเตะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ และผลการแข่งขันในคู่อื่นที่ น่าสนใจครับ เซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี เปิดบ้านถล่ม ราชบุรีมิตรผลไป สี่ต่อหนึ่ง อุนสานฮุนได เอฟ ซี ก็บุกไปแพ้ให้กับซานเฟรเช่ฮิโรชิมาทีมดังในเจลีกครับถึง ศูนย์ต่อสอง เซี่ยงไฮ้เฉินหัวครับก็ เอาชนะซิดนีย์ เอฟ ซี ไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ ทางด้าน อุระวะเลสครับก็ เก็บชัยชนะไปได้เหมือนกันครับ ชนะ กังนำไปได้ สองต่อศูนย์ครับ และ คาวาซากิฟอนตาเล่ครับ เปิดบ้านเอาชนะแดกู เอฟ ซี ไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ ตารางคะแนนครับ อันดับที่หนึ่ง คาชิมะแอตเลอร์ อันดับที่สองเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ อันดับที่สาม เป็นปักกิ่งกัวอันครับและอันดับ ที่สี่ครับเป็น ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ครับ ก็เพิ่งผ่านไป ในเกมแรกนะครับสำหรับ ฟุตบอล AFC Champions League ครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้กับคลิปคลิปนี้ด้วยนะครับ เกมฟุตบอลดีๆ ที่อยู่ในฉบับของ PlayStation โฟร์ แบบนี้จะมีให้ท่านมา จะมีให้ท่านได้ รับชมอยู่เรื่อยๆครับ และในครั้งต่อไปที่ เราจะกลับมาเจอกันครับ บุรีรัมย์จะกลับมา เล่นในฟุตบอลไทยลีก ที่ช้างอารีนาครับ จะเปิดบ้านเจอกับ ชลบุรี เอฟ ซี ครับ ต้องมา ติดตามกันนะครับว่าใน เกมครั้งหน้านี่ ทีมไหนจะเป็น ฝ่ายที่คว้าชัยชนะไปได้ครับ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของผม Pee Smiles กับรายการ ฟุตบอลสนุก ๆ กับพีสมาย ลงแต่เพียงเท่านี้แล้ว ครั้งหน้าเราจะกลับมาเจอกันใหม่กับเกมฟุตบอลดีๆแบบนี้ครับ วันนี้ลาก่อนแล้วนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ